คลิปนี้นะครับผมจะมาส่งมอบของขวัญคริสต์มาสนะครับให้เพื่อนในเกมนะ ว่าจะ drop ไอเทมอะไรบ้างนะครับ ผมจะมาทดสอบส่งสิบครั้งนะครับอ่ะผมจะเน้นน้องที่ส่งให้ผมเยอะๆดีกว่านะอ่ะคนแรกนะครับจะเป็นน้องลิกะนะครับเป็นน้องในกิลนะเดี๋ยวมาส่งกันเลยครับ รอบแรกนะครับได้เป็นชิ้นส่วนเกาะนะอ่ะชิ้นส่วนเกาะใหม่แล้ว stamina โอ้โห stamina มารัวเลย อันนี้เป็นตัวเวลาโอเค ลูกกวาดเออลูกกวาดนี่ดีหน่อยครับ คุณแจคุณแจคูณหนึ่งนะ อ่าสวยครับคิดตันห้าสิบนะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เป็นเวลาอีกแล้ว ไอ้ลูกบาศก์นี้ไม่เจอเลยนะสุดท้ายนะครับเป็นชิ้นส่วนเปิดกล่องนะ ส่งให้สิบครั้งแล้วนะครับนี่ครับมาดูของรางวัลที่ส่งนะครับ <laughs> น้องลิกะได้เกลือนะครับมาคนที่สองกันดีกว่าครับผมขอหาก่อนนะ คนที่สองนี้อืมอ่าน้องการแสดงนะครับ อ่าเขาก็ส่งให้ผมมาเยอะเลยเนี่ยนี่ครับจากข้อความข้างบนนะ อ่ะเดี๋ยวผมก็จะส่งกลับแล้วกันสิบครั้งครับ ส่งกันเลยครับ รอบแรก ชิ้นส่วนท็อปปิ้ง รอบที่สองตัวลีน่าสวยครับรอบที่สามชิ้นส่วนท็อปปิ้งโอเค รอบที่สี่ตัว ต่อไปเป็นลูกกวาดโอเคได้อยู่ครับลูกกวาด อ่ากุญแจนี่เกลือนะ โอ้ชิ้นส่วนนี่ก็เกลือนะครับ อ่าไข่มุกหนึ่งร้อยนี่คือผมว่าโอเคอยู่นะ ตัวสมบัติคูณหนึ่ง นาฬิกาเร่งเวลานี่ครับ ของน้องการแสดงก็ค่อนข้างจะเกลืออยู่นะครับ ไม่เจอรูปบาทสายรุ้งเลยนะ มาถึงคนสุดท้ายดีกว่านะครับคือของผมใกล้จะหมดแล้วนะโควต้าการส่งนะครับ เอาเป็นใครดี ขอเป็นน้องเกอิชานะครับ นี่ครับ มา น้องเขาก็ส่งมานะครับส่งมาค่อนข้างจะโอเคอยู่นะไปเดี๋ยวผมก็ส่งกลับไปเลย ได้เป็นท็อปปิ้งนะครับได้เป็นชิ้นส่วน ได้เป็นเสานะครับ อ่าท็อปปิ้งมาแล้ว <laughs> ตัวสมบัติโอเคอยู่นะตัวสมบัติ ยังไม่เจอรูปบาศก์สายรุ้งเลยนะ เจอแต่ของพวกนี้นะครับไปส่งต่อครับ ตัวเร่งเวลา โอ้โหตัวเร่งเวลาคูณสองเลย ตัวอารีนาโอเคได้อยู่นะ โอ้อันนี้เกลือนะครับ <laughs> อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการส่งของขวัญนะไอ้สมบัติสายรุ้งนี่ออกยากมากนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ